ทุกท่านนะครับ เอ่อฟรีเกมนะครับฟรีเกมนะครับถามว่าแจกจริงไหมมันก็มีรีวิวถอนได้จริงอยู่เยอะนะครับนะครับแล้วก็ก็มีคนที่บอกว่า scam นะครับ เอาละ เรามาดูเงื่อนไขกันนะครับเงื่อนไขนะครับ เรื่องแรกนะครับ คุณสมัครแล้วคุณต้องทำกิจกรรมให้ up level นะครับ up level ถามว่า up level ได้อย่างไรมีอยู่ มีอยู่หลายกิจกรรมที่ทำให้คุณ up level นะครับอันที่หนึ่งเลยนะครับ ไปหมุนฟรีนะครับหมุนฟรีตรงนี้นะร้อนมันได้ นับถอยหลังหนึ่งชั่วโมงคุณต้องไปหมุนทุกวันนะครับทุกตลอดเลย สอง ซื้อ ticket ตรงนี้ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นนะครับเขาไม่ได้บังคับนะ มาทำไมครับ ไม่จำคับนะครับสาม แนะนำเพื่อนครับ แนะนำเพื่อนหนึ่งคนได้ห้าห้าแกรมแต่นะครับแต่นะฟังนะ เอ่อ ถ้าเพื่อนคนนั้นเขาไม่อัปเกรดนะครับเขาไม่อัปเกรด ตรงเนี้ยไม่ up level เนี่ยให้มันเป็นเลเวลสองเนี่ย คุณจะไม่ได้รับเงินจากเขาเช่นกันนะครับนะ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูตรงตรงที่ ที่ผมบอกนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะบ่งบอกสถานะว่ามีมีใครอัปเกรดมีคนที่สมัครต่อจากคุณเนี่ยเป็นสถานะเป็นอย่างไรนะครับเนี่ย คุณจะได้ point ครับแต่ละ point เนี่ยคือตรงนี้ครับหนึ่งร้อย point ก็จะอัปเกรดเป็นเลเวลสองเมื่อเลเวลสองปุ๊บ ชื่อของคุณจะเป็นสีเขียวครับ นะเดี๋ยวผมให้เขาเข้าไปดูตรงเนี้ยจะเป็น pending หมดเลยถ้ายังไม่อัพเป็นเลเวลเลเวลหนึ่งเนี่ยเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับแต่สีสีส้ม ถ้าเมื่อไหร่คุณเป็นเลเวลสองปุ๊บจะเป็นสีเขียวครับคือได้รับการอนุมัตินะครับ เพราะฉะนั้น คนที่จะเล่น กับเว็บนี้เพื่อจะเอาเงินเนี่ยนะครับสิ่งที่คุณต้องต้องทำเลยก็คือ ทำอย่างไรให้ up level นะครับ up level สองให้ได้ นะครับคือคุณต้องมาทำกิจกรรมอ่ะ ถ้ามาทำกิจกรรมปุ๊บเนี่ย มีฟรีใช่ไหมฟรีก็คือหมุนสุ่มถ้าคุณสุ่มได้ หนึ่งพัน เมื่อไหร่หรือหนึ่งร้อยห้าครั้งคุณถอนได้เลยนะครับ สองนะครับลอตเตอรี่ใช่ไหมที่ผมบอกนะครับสาม แนะนำนะครับ สี่ดูวิดีโอครับห้า smart นะครับนะคุณต้องทำ นะครับ smart นี่ต้องทำเลยวิดีโอต้องทำดูวิดีโอเนี่ยหนึ่งครั้งได้หนึ่งได้หนึ่ง point เหมือนกันได้หนึ่ง point หลุดไปซะละ ตรงนี้นะครับ ให้มากด กดกิจกรรมที่ที่เขามีอยู่เนี่ย ต้องลบสอง กดเทค แรกๆมาก็มีแค่แค่อันเดียวนะครับหลังๆก็มีเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ กดเข้าไปกด confirm เข้าไป นะครับ ครับ มีอะไรให้กดก็กดไปก่อนนะครับ เย็นเลย confirm นะครับ จะสังเกตนะสี่สองนะ เนี่ยสี่สามสี่สี่แล้วเนี่ย แล้วคุณก็จะได้รางวัลจากจากตรงนี้ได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 ้แกรมเพิ่มเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ นะครับเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงกลับมากดในแบบนี้เนี่ยห้าสิบเลยไหมผมกำลังจะอัพเป็นเลเวลสามแล้วเนี่ยตอนนี้ผมอยู่เลเวลสองนะครับ ดูวิดีโอ ดูหนึ่งครั้งนะครับก็จะได้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง point เพื่ออัปเกรดเช่นเดียวกันนะครับ มาดูวิดีโอนะครับดูไปนะครับไม่ได้สนใจแต่ว่ารีวิวเหล่านี้มันเป็นรีวิวที่ถอนได้นะครับ ก็เลยว่า มันน่าจะถอนได้นะแต่คุณต้องทำตามกติกานะครับอ่ะส่วนที่ที่ผมพูดถึงการอัพเลเวลนะครับตรงนี้นะ เลเวลสำคัญมากถ้าคุณไม่อัพนะครับผมแนะนำห้าสิบห้าคนเนี่ย มีห้าสิบสี่คนที่ที่ pending นะครับก็คือรอพิจารณาอยู่นะครับมีเพียงคนเดียวที่เป็นสีเขียวนะครับ ตอนนี้สีเขียวหนึ่งคนเดี๋ยวให้ดูอยู่ได้เอ่ย คนที่สมัครต่อจากผมเนี่ยพวกเนี้ย ผู้ที่สมัครมาแล้วแล้วแล้วคุณก็รออย่างเดียวคุณไม่ทำกิจกรรมอะเรียกว่าเอ่อหนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย เนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ผมเข้าใจว่าอาจจะอาจจะแบบ เอ่อแนะนำตัวเองอะไรประมาณนั้นแต่คนที่ทำกิจกรรมก็คือมันก็จะเพิ่มนะครับจะรู้ได้เลยตรงนี้นะครับอย่างคนเนี้ย คนนี้เขาอยู่เลเวลสองละนะครับกุ๊ดกุ๊ดเองนะเลเวลสองนะครับ อันนี้ก็ใกล้เลเวลสองละนะครับ เนี่ย โอเคนะครับ ก็จะมีบ่งบอกสถานะอยู่นะครับ active เพียงคนเดียวเท่านั้นของผมนะครับนะลองดูที่ถอนนะครับ เงินที่จะถอนได้นะครับ นะครับเงินที่ถอนถอนได้ก็คือเงินที่ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาทำไมเนี่ย ส่วนเงินตรงนี้นะครับส่วนเงินตรงนี้เนี่ยมันยัง pending อยู่นะครับไม่สามารถถอนได้นะครับนะที่ถอนได้คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถามว่าได้ได้มาจากไหนนะครับได้มาจาก การทำกิจกรรมนะครับการสุ่มหมุนอะไรพวกนี้นะครับมันจะได้อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถึงจะหมุนที่จะถึงจะถอนได้นะครับเพราะฉะนั้น จะถอนได้ก็ต่อเมื่อคุณอัปเกรด คุณอัปเกรดคุณต้องทำกิจกรรมของให้มันเป็นเลเวลสองครับเป็นสีเขียวก่อนนะครับ แล้วก็คนที่สมัครต่อจากคุณเนี่ย จำเป็นที่จะต้องทำให้เป็นสีเขียวก่อนเช่นกันนะครับ เอ่อถอนขั้นต่ำที่ห้าร้อยครับ ห้าร้อยเกรมเนี่ยนะเอาไม่ใช่ตรงนี้ครับตรงนี้ครับห้าร้อยเกรม ห้าร้อยเกรมนะครับ ตอนนี้โอ้ราคาขึ้นแล้วครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า นะครับก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เพียงแค่ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด นะครับตอนนี้อัปเกรดขึ้นแล้วนะครับเพิ่มเพิ่มขึ้นจำนวน พอสมควรนะครับ ส่วนที่ฟรีตรงนี้เนี่ยรอฟรีเนี่ย โอกาสถามว่าโอกาสมีไหมโอกาสมีสูงมากนะครับที่ ที่คุณจะได้ถ้ามาหมุนทุกวันนะครับ รอให้มันนับนับถอยหลังนะครับนับถอยหลังแล้วคุณต้องมาหมุนทุกๆชั่วโมงครับ ถ้าได้ หนึ่งพัน เมื่อไหร่นะครับนั่นหมายความว่า คุณจะได้หนึ่ง หนึ่งพันแกรม หนึ่งพัน แกรมเท่ากับ สองพัน สองพันสองร้อย ดอลลาร์นะครับ สองพันสองร้อย ดอลลาร์ จัดเลยนะครับนะส่วนส่วนตรงนี้โอกาสก็มีนะครับ หนึ่งร้อยแกรมผมเคยได้ตรงนี้ครับผมเคยได้สิบแกรมนะครับ โอเคนะครับ คนที่จะมาเล่นต้องทำตามกติกาให้ดีๆนะครับไม่ใช่ว่า มาปุ๊บ หาคนสมัครสมัครสมัครโดยที่คุณไม่บอกความจริงเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถถอนได้เนี่ยสุดท้ายมันก็เปล่าประโยชน์นะครับและคุณเองก็ไม่ได้เงินบอก จากเว็บนี้ของฟรีมันต้องมีข้อได้เปรียบครับของฟรีมันต้องมีข้อได้เปรียบได้เปรียบด้วยนะครับตอนนี้มีโฆษณาขึ้นมาอีกแล้วนะครับ โอเคแล้วก็แค่นี้